รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
แต่ลองถ้า เราไม่มาช่วยกัน ทุ่งสามร้อยยอดก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้นะ
ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ อย่างเช่นพันธุ์ปลา
สวัสดีค่ะ วันนี้ทุ่งแสงตะวันมาที่ทุ่ง300ยอดค่ะ ที่ทุ่ง300ยอดนี้มีประวัติมีความทรงจำมากมายของทุ่งแสงตะวันนะคะ และเช่นเดียวกันค่ะ เป็นทุ่งที่สำคัญของกลุ่มเด็กรักทุ่ง ซึ่งเด็กและเยาวชนเรียนรู้ในบริเวณนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของพวกเขา 20 กว่าปีผ่านไป ถ้าเรานัดเด็กที่เคยพาพี่นกเที่ยวทุ่ง300ยอด เขาจะพาเราเที่ยวแบบไหนนะ อีกสักครู่ไปดูด้วยกันค่ะ เจอกันแล้ว
มาแล้ว สวัสดีครับพี่นกสวัสดีครับพี่หญิง
วันนี้เห็นนกอะไรบ้างต้องคุยกับพี่หยิมนักดูนกนุ้น
อากาศร้อนแบบนี้ดื่มน้ำหรือยังครับ มาเติมความ
สนับสนุนโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
ทุ่ง300ยอด บึงน้ำจืดขนาดใหญ่ มีเทือกเขากั้น ก่อนน้ำจะไหลลงทะเลอ่าวไทย เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขา300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีระบบนิเวศหลากหลายน่าสนใจ ทุ่งแสงตะวันเคยมาถ่ายทำหลายครั้ง ว่างเว้นไปหลายปี วันนี้วนกลับมาเยือนศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัวค่ะ ในทุ่งมีนกนานาชนิดหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามฤดูกาล หอดูนกคืออันนั้น
ระยะนี้ลูกนกออกจากไข่กำลังโตเลยค่ะ บ้างก็ฝึกหากินกับพ่อแม่ บางตัวก็เริ่มหัดหากินเอง โดยไม่มีพ่อแม่ได้แล้ว
นัดเติ้ลไว้ที่นี่
วันนี้นัดเด็กทุ่งแสงตะวันในวันวานมาเจอกันค่ะ
เป็นระยะระยะมาบ่อย
นี่แหละข้อดี เพราะว่าลูกก็จะได้เรียนรู้ คือถ้านานๆมาทีพ่อลูกอาจจะไม่อินไงนะ ต้องมาเป็นระยะแบบนี้ ภรรยามาด้วย
มาด้วยกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ
สงสัยจะเป็นกลุ่มนั้นน่ะ
น่าจะใช่มีกล้องดูนกมาด้วย
มันมีทั้งพ่อทั้งแม่ดู
เติ้ลไพรัตน์เลกาการ เป็นทั้งนักดูนก และนักกิจกรรมธรรมชาติ มักจะชวนภรรยาและลูกชายมาเที่ยวทุ่ง300ยอดอยู่เสมอ
มันเอาป้อนที่ปากเลย
เจอกันแล้ว
อ้าวมาแล้ว สวัสดีครับพี่นก สวัสดีครับพี่หญิง
นี่
อันนี้ลูกชายเติ้ลเองครับ ชื่ออะไรลูก
ชื่อออโต้ค่ะ
ออโต้
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เจอออโต้
อันนี้แม่บ้าน
วันนี้เห็นนกอะไรบ้างต้องคุยกับพี่หยิมนักดูนกนุ้น
วันนี้ก็เจอเยอะๆก็จะเป็นนกอีโก้งกับนกอีลำครับพี่หยิมวันนี้
พี่ก็เจออีโก้งรับแขกอยู่ตัวแรกเหมือนกันไม่รู้เจอตัวเดียวกันหรือเปล่า
วันนี้เจอ
ลูกนก
อีลำเป็นครอบครัวเลยครับ มารับแขกเยอะมากครับ มีทั้งพ่อแม่แล้วก็ลูกอ่อนๆเยอะครับ ก็ต้องไปกับพ่อกับแม่ ถูกต้องไหมพ่อแม่ไม่ต้องอาจจะไม่ต้องคอย
เติ้ลกับครอบครัวทำงานที่หัวหินค่ะ
ลูกโตขึ้นเนี่ย
ยังรักผูกพันกับกลุ่มเด็กรักทุ่ง ผูกพันกับทุ่ง300ยอด แวะเวียนมาบ่อยๆ
ถึงว่าถึงจะเป็นพ่อค้าโจ๊กแต่ว่ายังมีความรู้เรื่องนกเรื่องทุ่งแน่นมากเหมือนเดิม
ยังดูอยู่ตลอดครับ
สิ่งที่ป้านกชอบมากเลยก็คือการที่พ่อแม่ส่งเสริมให้ออโต้น่ะเข้าค่ายบ้างศึกษาธรรมชาติเรียนรู้บ้างอันนี้ดี
เราอยู่ในเมืองอะค่ะ สิ่งแวดล้อมในเมืองมันไม่เหมือนที่นี่ เวลาป๊าป๊าเขามาเขาก็เลยจะพาลูกมาด้วยพามาดูสิ่งที่เขาเคยทำไอ้นู่นเขาก็จะบอกว่าป๊าป๊าเคยทำนี่ป๊าป๊าเคยทำเขาก็จะพาลูกมาดู
ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะชอบครับพี่น้องคือ พาเข้ามาตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่จำความได้เข้ามาแล้วเขาชอบของเขาเอง
วันนี้เห็นนกอะไรบ้างแล้วครับ
เห็นพวกนกอีโก้งพวกนกอีแจวนกอีลำค่ะ
ตัวแม่เนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องนกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่เคยเรียนมา ส่วนมากให้ป๊าป๊าเขาสอนลูก
ต้องมานั่งสอนทั้งแม่ทั้งลูกก่อน
มีนักเรียนเป็นของตัวเอง
มีนักเรียนของตัวเองก็สนุกดีครับ มีกิจกรรมให้ทำมากขึ้น
ตอนเด็กๆครูพาเติ้ลมา
พวกนี้นอกจากเป็นแหล่งหากินของเราฮะ ยังเป็นแหล่ง อาศัยของสัตว์นะ
ชาวบ้านครับชาวบ้านเขาก็รู้จักดัดแปลง
ตอนนี้เติ้ลเป็นคุณพ่อแล้วพาลูกมาค่ะ
ถ้าช่วงนกช่วงหนุ่มช่วงสาวก็จะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มหน่อย
แต่ละครั้งได้เห็นพฤติกรรมของนกแต่ละชนิดตามฤดูกาล
คือสวรรค์นักดูนกก็คือช่วงฤดูหนาวจะมีนกอพยพเข้ามาในฤดูหนาวเยอะถ้านกประจำถิ่นช่วงที่น่าดูผมว่าก็น่าจะเป็นช่วงที่มันผสมทำรังวางไข่ผสมพันธุ์ครับ
สีมันจะสวย
สีมันจะสวยครับนกจะสีเข้มมากแล้วก็หลังจากผสมพันธุ์ก็จะมีเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยจะมีฝูงนกที่คอยว่ายน้ำเลี้ยงลูกอยู่ในทุ่ง
ซึ่งทุ่ง300ยอดเนี่ยเสน่ห์ของเขาก็คือมีภูมิประเทศที่แตกต่างกัน ให้เราได้ดูนกหลายแบบ
ใช่ครับ ใช่ จากท้องทุ่งสู่ภูเขาเลย ข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเลแล้ว นี่เราไล่จากด้านบนมาเลยเทือกเขาตะนาวศรีมา เราก็ดูตั้งแต่ที่มันเป็นทุ่งตะกาศด้านนอกก็จะมีนกจำพวกนกยางนกอะไรพวกนี้เยอะพอขยับเข้ามาข้างในหน่อยเป็นท้องทุ่งที่เป็นมีป่าทูบฤาษี ขนาดใหญ่เนี่ยพวกนี้ก็จะเริ่มเป็นนกจำมุก เขาไม่ค่อยกลัวคนครับ
เขารู้ว่าปลอดภัย ตอนนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะการมาเยือนครั้งนี้มีสิ่งใหม่ก็คือเส้นทางใหม่เพราะว่าเรายังไม่เคยมาแต่เติ้ลอาจจะบอกว่ามันก็เริ่มชินแล้วแหละ
ใช่ เส้นทาง
<laughs> เพราะว่ามาบ่อย เส้นทางนี้เดี๋ยวเราจะไป
ไปกันที่หอดูนกเลยครับด้านบนเลยครับ
มันจะเห็นอะไรล่ะเห็นเป็นวิวเวิ้งว้างเหรอ
ตอนเติ้ลยังเป็นเด็กการดูนกทำให้ได้ทำความรู้จักรู้เห็นศึกษาทุ่ง300ยอดมากขึ้นทุกวัน เมื่อโตขึ้นก็ส่งต่อให้ลูกชาย
คือตากล้องเขากึ่งบังคับให้เดินนะคะดิฉันก็ต้องเดินนะคะ
พามาปีนหอดูนกค่ะสมัยก่อนไม่มีนะคะเนี่ย20 กว่าปีก่อนหากคิดอยากจะถ่ายทำทุ่ง300ยอดกว้างไกลพี่ๆทีมงานต้องนั่งเรือไปที่หัวเขาแล้วก็ปีนเขาขึ้นไปค่ะ
เติ้ลจำได้ไหมตอนปีนขึ้นไปดูภูเขาสมัยที่ไม่มีหอดูนกมันคือเดินไปทางไหนอะ
ก็คงจะทางโน้นอ่ะ
ทางนู้น
รู้แต่แบบ
สุดปลายแล้ว
สุดปลายเลยนะครับ
ต้องอ้อมไปเหรออ้อมตรงนั้นไปเหรอ
ตรงนั้นเขาจะเป็นตัวหัวมุมพอดีเลยครับพี่นกตรงนั้นหักตรงช่วงเข่าไปก็จะเป็นหน่วยที่ทำการอุทยานอีกหน่วย
เขาขั้นบันได
เขาคันบันได
แล้วเราก็ขึ้นตรงเขาขั้นบันไดใช่ไหม
ใช่ครับสงสารตากล้องมาก
ถูก
เพราะกล้องในเมื่อ20 ปีที่แล้วกล้องตัวใหญ่มาก
20 กิโลที่สำคัญคือเหนื่อยจนจำอะไรไม่ได้คิดดูแล้วกัน
จากหอดูนกกลางบึงบัวเราชมทุ่งได้รอบทิศเลยขอแนะนำค่ะ
เราก็จะเห็นตั้งแต่สุดขอบทุ่งนะครับที่ยังเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านใช้ทำมาหากินนะครับที่เรามองเห็นตรงนู้นก็จะเป็นแนวคลองนะครับแนวคลองของทุ่งสามร้อยยอด เวลาน้ำแห้งเนี่ย แต่ในคลองก็ยังจะมีน้ำอยู่มันก็จะเป็นที่
น้ำไหลไปรวมกัน
ใช่ที่รวบรวมของพันธุ์ปลาพอช่วงหน้าน้ำปลาในคลองก็จะขยับขึ้นมา แพร่พันธุ์ใหม่ในท้องทุ่งครับ
ทุ่ง300ยอดถ้ามองกว้างๆอาจจะเห็นแต่ทุ่งหญ้ากับผืนน้ำแท้จริงแล้วมีสังคมพืชและสัตว์ที่พึ่งพาอาศัยกัน ทุ่งนี้แหละ คนมาเที่ยว300ยอดนิยมนั่งเรือชมธรรมชาติ อีกสักครู่ไปล่องเรือด้วยกันค่ะ เมื่อเดินทางมาถึงบึงบัวทุ่ง300ยอดหากไม่นั่งเรือชมทุ่งถือว่ายังมาไม่ถึง
ป้านกว่าคนชอบ มีเรือครอบครัวของน้องเติ้ลแล้วก็ครอบครัวเราค่ะช่างภาพขึ้นเรือได้เลยค่ะช่างภาพ ไม่ทันไม่รู้ด้วยนะคะ
ที่ราบลุ่มทุ่ง300ยอดเป็นแอ่งรับน้ำจืดขนาดใหญ่มีสิ่งมีชีวิตทั้งสัตว์และพืชดำรงอยู่ร่วมกัน
อันนี้ก็จะเป็น ตรงล่างที่เป็นอ่อนก็จะเป็นอาหารของนกได้อะไรได้
น้ำเชื่อมสู่ทะเลอ่าวไทยมีระบบน้ำขึ้นน้ำลง ทำให้มีทุ่งหญ้าพรุแอ่งน้ำและธรรมชาติต่างๆหมุนเวียนตามฤดูกาล ปัจจุบันมีการกั้นสายน้ำ ทุ่งกลายเป็นบึงน้ำจืดน้ำท่วมขังตลอดปี ชนิดพันธุ์พืชสัตว์ก็มีการเปลี่ยนแปลง
ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ อย่างเช่น พันธุ์ปลา ปลาสลิดปลาหมอปลาดุกอะไรพวกนี้มันน้อยลงอุปกรณ์ในการล่าสัตว์ป่าเนี่ย มันดีขึ้นไม่ได้ผิดกฎหมายเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนคือเรามีการช็อตปลามีอะไรกัน มันไม่เหมือนสมัยนี้ทำให้พันธุ์ปลาขึ้นชาวบ้านชาวประมงก็หาปลาได้มากขึ้นครับ
น้าแดง
คนขับเรือคนในพื้นที่เห็นความเปลี่ยนแปลงใกล้ชิดค่ะ
ก็โดยมากจะเป็นปลาสลิดนะฮะเยอะ แล้วก็ลองมาก็เป็นปลาช่อน
แล้วเดี๋ยวนี้
ไม่มีแล้วครับ <laughs> มันน้อยมาก โอ้สมัยก่อนมันเป็นปลาสลิดนะแต่เดี๋ยวนี้ปลาสลิดไม่มีแล้ว <laughs> มีแต่หมอคางดำนะครับ พอเอาปลานี่มาปล่อยคิดว่ามันจะแพร่หลายเยอะจริงฮะมันแพร่หลายเยอะจริงแต่ว่าคุณภาพไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ปลานิลยังดีฝ่ายฮะ <laughs> คางดำเนี่ยมันปลากินไข่ กับลูกปลาสลิดอ่ะ ถ้าเป็น ปลาสลิดขึ้นพระไข่หมายความว่ามันต้องขึ้นที่ดอน ถ้าลองว่าแม่ปลาไม่อยู่เนี่ยรับรองได้ มันกินทั้งไข่ทั้งลูก
ตอนนี้มันอยู่ในขั้นเกินเยียวยา
โอ้โหเกินนะเกินฮะช่วยดูแลหน่อยเถอะ <laughs> ขืนปล่อยไว้แบบเนี้ย อีกไม่นานแล้วครับ ทุ่งนี้มันก็คล้ายเป็นตำนาน
แต่ลองถ้า เราไม่มาช่วยกัน ทุ่งสามร้อยยอดก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้นะ ก็วิธีที่ ผมคิดว่าจะสามารถทำให้ทุ่งสามร้อยยอดคงอยู่ในสภาพเดิมได้คือ อย่างแรกพวกเราต้องศึกษา พอเราศึกษา พยายามที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะศึกษาแล้วเราก็นำข้อมูลนั้นไปเผยแพร่แก่ผู้อื่น เมื่อผู้อื่นรู้แล้วเขาก็จะรู้ว่า ทุ่งสามร้อยยอดมันดีอย่างนี้เป็นแหล่งอาหารของเราถ้าเรา มาทำลายมันซะเพราะนั้นเราก็จะไม่มีแหล่งอาหารไม่มีนกไม่มีปลาและออกซิเจน ในอากาศเนี่ยมันก็จะลดน้อยลง
เติ้ลให้ความสำคัญกับการพาลูกออกเดินทางสร้างโอกาสเรียนรู้ชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติรวมทั้งผจญภัยใหม่ๆด้วยค่ะ
ออโต้นี่เป็นลงเรือครั้งแรกเลยครับปกติก็กลัวเรือเหมือนกัน
เคยครั้งหนึ่งแต่ว่า
เคย
เคยลงฝั่ง
ฝั่งนู้นเคยลงเป็นเรือถ่อ
เรือถ่อ
ครับผมก็มาเช่าเรือกับเจ้าหน้าที่อุทยานแล้วก็ถ่อพาลูก มาเล่นตอนเย็นคือไม่ได้ออกไปไกลมาก
เป็นไงบ้างลูกครั้งแรก
ก็ตื่นเต้น
ลงเรือครั้งแรก
ล่องเรือเรียนรู้เหมือนที่พ่อเคยเรียนรู้จากทุ่งน้ำแห่งนี้ในวันวาน
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลง จักรจันทร์
ที่เห็นอยู่นี่ก็คือดอกของสาลายข้าวเหนียวนะ เนี่ยนี่คือ นี่โอ้ยขาด นี่คือลักษณะของสลายข้าวเหนียวนะ สลายข้าวเหนียว นี่ลองถ้าเรามองไปตามน้ำนะตรงที่มีสลายข้าวเหนียวอยู่น้ำบริเวณนั้นจะใสมากเลยนะ แล้วก็สลายข้าวเหนียวนี่ถือเป็น พืชชั้นสูงนะพ่อมีดอกอะ
สาหร่ายข้าวเหนียว สาหร่ายไฟ สาหร่ายพุงชโด และสาหร่ายชนิดต่างๆ ล้วนแต่เป็นพืชใต้น้ำที่มีความสำคัญกับระบบนิเวศในทุ่ง300ยอดค่ะ นอกจากช่วยกรองสารพิษบำบัดน้ำเสียแล้ว ยังเป็นผู้ผลิตและเป็นแหล่งอาหารทำให้สัตว์และพืชในพื้นที่ชุ่มน้ำ
มีสไลด์ข้าวเหนียวสไลด์หางกระรอกทุกวันนี้สไลด์ข้าวเหนียวสไลด์หางกระรอกนี่ก็จะมีน้อยมาก อีกอัน น่าจะเป็นสไลด์หนามครับลักษณะเป็น ผมไม่แน่ใจชื่อเหมือนกันแต่ว่า สไลด์ชนิดนี้แต่ก่อนในทุ่งก็ไม่เจอเยอะนะครับ
ก็คือพวกสาหร่ายที่เป็นอาหารปลาสาหร่ายหางกระรอกก็หายไปสาหร่ายข้าวเหนียวก็หายไป
ทุ่ง300ยอดเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระดับนานาชาติ บึงใหญ่เต็มไปด้วยต้นธูปฤาษีแห้วทรงกระเทียมอ้อแขมจอกแหนสาหร่าย และพืชน้ำต่างๆ บัวหลายชนิดแย้มบานในท้องทุ่ง เป็นถิ่นอาศัยของนกนานาชนิด แหล่งอยู่อาศัย และหาอยู่หากินของคนในพื้นที่ เป็นความภูมิใจในถิ่นเกิด ของเติ้ลไพรัตน์เลกาการจนถึงทุกวันนี้
วันเวลาผ่านเลยนะคะ20 กว่าปีไม่ได้เจอกันดีใจมากเลยได้เจอกับเติ้ลและครอบครัว จากเด็กตัวเล็กๆที่ดูนกในกลุ่มเด็กรักทุ่งตอนนี้ก็เติบโตยังไม่ลืมความสัมพันธ์เชื่อมโยงตัวเองกับธรรมชาติได้เห็นครอบครัวของเติ้ลแบบนี้ได้เห็นกิจกรรมชีวิตแบบนี้ชื่นใจจังเลยค่ะ ขอสนับสนุนให้ผู้ใหญ่ทุกๆคนส่งเสริมให้เด็กๆมีโอกาสได้ใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติตั้งแต่ยังเล็กๆนะคะ ทุ่งแสงตะวันสัปดาห์หน้ายังคงเป็นซีรีส์300 ยอด ติดตามกันนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ